มันทุกทุกวัน ฉันขัดมันทุกทุกวันกระเป๋าฉันนั้นดูสวยงามตากระเป๋าฉันนั้นและดูสวยงามตา เพราะไหมคะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ เอาละ เด็กๆได้ฟังเพลงกระเป๋าใบใหม่ไปแล้วใครอยากร้องเพลงนี้เป็นยกมือสิคะ อยากร้องเป็นไหม อยากร้องเป็นคุณครูจะพาเด็กร้องแต่คุณครูมีเนื้อเพลงที่เป็นตัวหนังสือมาให้เด็กดูด้วยนะอ่าเด็กๆขา เด็กๆอ่านตามที่เชออ้อยทีละ ทีละ ประโยคเนาะอ่าเพลง ฉันมีกระเป๋าใบใหม่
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 ใครๆก็ชอบของฉัน
ใครๆก็ชอบของฉัน
ฉันขัดมันทุกทุกวัน
ฉันขัดมันทุกทุกวัน
กระเป๋าฉันนั้นดูสวยงามตา
กระเป๋าฉันนั้นดูสวยงามตา
ฉันมีกระเป๋าใบใหม่
ฉันมีกระเป๋าใบใหม่
ใครๆก็ชอบของฉัน
ใครๆก็ชอบของฉัน
ฉัน เอ๊ะคำนี้หายไปเนาะ ฉันจะทำยังไงดี
ถู
ถู อ่า ลองถูเนาะ ฉันถูมันทุกทุกวัน
ฉันถูมันทุกทุกวัน
กระเป๋าฉันนั้น
สวยงามตา
ดูสวยงามตา ฉันมีกระเป๋าใบใหม่ ใครใครก็ชอบของฉัน ฉัน อะไรดีคะ ฉันตากมันทุกทุกวัน ฉันตากมันทุกทุกวัน กระเป๋าฉันนั้น
ดูสวยงามตา
กระเป๋าทุกวัน กระเป๋าฉันนั้นดูสวยงามตา กระเป๋าฉันนั้นและดูสวยงามตาตบมือให้เอาเกสหน่อย อ่าเชิญคืนเจ้าของค่ะ อ่าใครอยากจะนำเพื่อนได้บ้างอ่าเชิญน้องแก้มค่ะ น้องแก้มใช้เพื่อนทำยังไง ทำไงคะ อะไรนะคะ ซักค่ะซักทำยังไงคะ โอ้ขยี้ขยี้อ่ามาเริ่มกันเลยฉันมีกระเป๋าใบใหม่ดังๆลูกใครใคร
ก็ชอบของฉัน
ฉันซัก
มันทุกทุกวัน
ฉันซักมันทุกทุกวันกระเป๋าฉันนั้นละดูสวยงามตากระเป๋าฉันนั้นละดูสวยงามตาน้องแก้มเก่งมากใครเอ่ยจะมานะเชิญน้อง
เชล
อาเชลเอากระเป๋าใครดีเอ่ย
เอากระเป๋าเราไหม
เชลจะให้ทำยังไงดีคะ อ่ะฟังเชลฟังเชลเชลจะให้ทำยังไงดีคะ ให้ทำไง
ไม่ออก
คิดออกยัง
พี่นิวดู
อ่ะให้ทำยังไงคะ
ทำแบบนี้
เช็ดเมื่อกี้เช็ดไปยัง
อย่าง
อย่างเช็ดทำยังไงทำท่ายังไงคะเช็ด อ๋อเช็ดแบบนี้อ่ะฉันมีกระเป๋าใบใหม่ ใครใครก็ชอบของฉัน ฉัน
เช็ดมันทุกทุกวัน
ดัง
ฉันเช็ดมันทุกทุกวัน
ๆกระเป๋าฉันนั้นนะดูสวยงามตากระเป๋าฉันนั้นละดูสวยงามตาปรบมือให้น้องเชลขออีกคนนึงค่ะขออีกคน
ข้ามของจอง ของเล่นของใช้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  เอารถเร็วนู่นนี่นี่นี่ลากตัวหนูนี้ ลากตัวหนูนี้ลากตัวหนูนี้ลากตัวหนูนี้จงดูให้ดีจงดูให้ดี มีที่จัดวาง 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 มีที่จัดวางจัดอยู่เป็นที่จัดอยู่เป็นที่ ดูนะสวยงามดูดีสวยงามดูดีสวยงาม
อืม
เล่นได้ใช้งาน เล่นได้ใช้งานดูได้เป็น ดูเล่นได้ใช้งานเป็น
ปรบมือให้น้องเชลหน่อยคนไหนจะเป็นผู้กล้าหาญอาเชิญน้องสงกรานต์ครับ ขออีกคนนึงเนาะเดี๋ยวนี้
ของของเล่นของใช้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  รอบตัวหนูนี้รอบตัวหนูนี้จงดูให้ดีจงดูให้ดีมีที่จัดวางมีที่จัดวางจัดอยู่เป็นที่จัดอยู่เป็นที่ ดูดีสวยงามดูดีสวยงามเล่นได้ใช้งานเล่นได้ใช้งา หนูนั้นทำเป็นหนูนั้น
นะคะ แป้ง กระจก เอ๊ะอันนี้อะไรนะ เก้าอี้ อ่าเดินตามมาเลยค่ะเด็กๆห้องเรียนเรามีของเล่นของใช้เยอะ อ่าอะไรคะอะไรคะ อ่าฉันเก็บกระเป๋า
ฉันเก็บกระเป๋า
โอ้รูปร่างเป็นสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอันนี้อะไรคะฉันเก็บที่นอน
ฉันเก็บที่นอน
เอ๊ะอันนี้อะไรเอ่ยอ่านว่าอะไร พัดลมมานี่อ่านว่าอะไรเด็กๆทายสิคะ แก้วน้ำต่อไปเด็กๆเห็นป้ายตรงไหนอีกเด็กๆเห็นป้ายตรงไหนอีกตรงไหนคะอันนี้อ่านว่าอะไรดีเอ่ย ตู้น้ำดื่ม
ตู้น้ำดื่ม
เห็นป้ายตรงไหนอีกอันนี้อ่านว่าอะไรคะ โทรทัศน์หรือทีวีนั่นเองเจอตรงไหนอีกลูกเจอหันหลังหันหลังเจอตรงไหนคะ ใกล้ๆ น่าสนใจมาก
เด็กชายธนพงษ์ลาภสำโรง
วันนี้ผมวาดอะไรครับ
วันนี้ผมวาดไม้บล็อกครับ
ไม้บล็อกเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของเล่นครับ
เอาไว้เล่นแบบไหนคะ
เอาไว้เล่นก่อสร้างบ้าน
เล่นอะไรได้อีกไหม สร้างอะไรอีกได้ได้ไหมคะ
สร้างตึกได้
ครับอ่ะประมือให้สงกรานต์หน่อยค่ะ เยี่ยม อ่ะใครคะขอผู้หญิงอ่ะน้องวันใหม่ วันใหม่ค่ะเชิญค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆก่อนแนะนำตัวเองก่อนนะคะ มาลูก หนูชื่ออะไรคะ หนูชื่อคะ หนูชื่ออะไรคะ พิริยากรขำทวีวันนี้วาดอะไรคะ วาดลูกบอลนะคะลูกบอลเป็นของเล่นหรือของใช้คะ เอาไว้เล่นแบบไหน
เอาไว้เล่นที่สนามใหญ่เวลาที่
อ๋ออ่ะประมือให้เพื่อนหน่อยขอผู้ชายอ่ะผู้หญิงก็ได้ อ่ะน้องแก้มอ่ะน้องแก้มค่ะ
โอ้ ผู้ชายผู้หญิงวิ่งสองผู้ชายผู้ชายหนึ่ง
ค่ะเดี๋ยวได้ผู้ชายได้ออกมาอ่ะ
หนูขอของได้ไหมเรายังไม่พูดไปเลย
ฟังเพื่อนๆก่อนลูกเอาใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงปฏิกรณ์บัวลอยค่ะ
อ่ะวันนี้หนูวาดอะไรคะ
นาฬิกาค่ะ
นาฬิกาเป็นของเล่นหรือของใช้คะ
ของใช้ค่ะ
เอาไว้ใช้ทำอะไรเอ่ย
เอาไว้ดู เวลาค่ะ
เอาไว้ดูเวลาอ่ะปรบมือให้กฎจกรหน่อยค่ะ
หนู
ครับเอาใครดีครับ
หนู หนูครับ
อ่ะเจแปนครับเจแปนอึดอัดมากเลยอยากพูดมากเลยเชิญเลยครับ
เฮ้ยพี่ได้อยู่
เดี๋ยวใจเย็นๆนะคะเดี๋ยวได้เดลต้าเดี๋ยวเดลต้าด้วยเดี๋ยวเดลต้าด้วย
ทำไมแถวมันเลี้ยวเนี่ยสวัสดีครับน้องแถวตรงอย่างเดียว
อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆแนะนำตัวเองก่อนลูก น้องหยกขาแป๊บนึงนะลูกน้องหยกนั่งดีๆลูกค่ะ
ตอนนี้แต่ครับ
อ่ะวันนี้ผมวาดอะไรครับ
ลูกค้าครับ
ลูกบาสเป็นของเล่นหรือของใช้ครับ
ของเล่นครับ
เอาไว้เล่นแบบไหนครับ
เตะให้
เอาไว้เล่นแบบไหนครับ
เตะให้เพื่อนแล้วส่งโยนให้เพื่อนก็ได้ครับ
เล่นที่ไหนคะ
สนามครับ
เล่นในห้องได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
เพราะอะไรคะ
เดี๋ยวโดนของครับ
อ๋อเดี๋ยวลองของค่ะอ่ะปรบมือหน่อยค่ะ อ่ะเชิญเดี๋ยวขอเดลต้าหน่อยนะเดลต้าเขาเขาเขาอยากออกมาตั้งนานแล้วเดลต้าเชิญค่ะ เอาละเอาละเอาละถุงเท้ากับรองเท้าค่ะ ถุงเท้ากับรองเท้าค่ะอ่ารองเท้าค่ะรองเท้าถุงเท้าได้แล้วรองเท้ายังไม่ได้ค่ะ ถุงเท้าได้แล้วรองเท้ายังไม่ได้ค่ะใช่ไหมคะ
อันนู้น
อ่านแก้มยังไม่ถูกค่ะแก้มยังไม่ถูกค่ะ แก้มยังไม่ถูกค่ะ แก้มยังไม่ถูกค่ะแก้มยังไม่ถูกค่ะไหนยังไม่ถูกค่ะ อ่าได้ทั้งคู่แล้ว
ทำไม
ของน้องแก้วของน้องแก้วคำว่าอะไรคะ รองเท้าของน้องไนท์คำว่าอะไรคะ ถุงเท้าปรบมือให้ทั้งคู่เลย
คุณครูเมื่อกี้ไหน
อ่าต่อไปนั่งลงค่ะใครแข่งแล้วนั่งลงเก่งมากเอ้า น้องไนท์หยิบไปด้วยลูก
เมื่อกี้ไหน
น้องเชลน้องเชลเล่นแล้วน้องน้องไนท์หยิบไปลูกอ่าน้องนายต้นนายยืนแข่งกับใครดีน้องนิวเชิญค่ะให้หยิบคำว่า ช้อนส้อมค่ะ
นี่นี่
ใช่ไหมคะ เด็กๆใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ช้อนกับส้อม ชออนอช้อนไม่โทช้อน อ่ะส้อมค่ะส้อมค่ะส้อมอยู่ไหน
นิวเจอ
สออมสอไม่โทส้อม
ไหนไหน
อ่าน้องไนท์กับน้องเจ้านายน้องเจ้านายก็เก่งมาก ตัวนี้อ่านว่าอะไรคะเด็กๆส้อม
สาม
และของน้องนิวอ่านว่าอะไรคะช้อนอ่ะปรบมือให้หน่อย ขออีกคู่หนึ่งใครดีเอ
เราไม่ได้เขียนกันที่เลย
่ย ใครดีเอ่ย
เจ๊แปน
ใครดีเอ่ยจะแข่งใครดีเอ่ยเจแปนเชิญอีกรอบหนึ่งเจแปนกับ
ลง
หนูแข่งแล้วลูกหนูนั่งให้เพื่อนๆนั่งบ้างเล่นบ้างนะลูกนะ
ออนิโอเดล
ใครคะ
เอาออนิโอเดล
เดลต้าเชิญค่ะ เอาละผู้ชายแข่งกับผู้ชายละ มองดีๆนะลูกมองดีๆนะ ให้หาคำว่า
ผู้ชายผู้หวาน
ตะหลิวกับกระทะ อันไหนเธออ่ะเจแปนได้กระทะแล้วขาดตะหลิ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 ว ไม่ใช่ค่ะ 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 หาดีๆค่ะ ตะตออะตะค่ะ มีตออะตะไหมมีตออะตะไหมตะหลิวตออะตะอยู่ไหนคะ ตออะตะตออะตะตออะตะ อ้าวแข่งกันเรียบร้อยอ่ะน้องเจแปน